สินค้าเข้ามาแล้วนะครับกับตู้เชื่อม MIG STR ขนาด5กิโลตัวใหญ่นะครับผม นี่นะครับทดสอบเชื่อมเหล็กบาง1มิลนะครับ ตู้ตัวนี้ control ไฟเบาได้เสถียรเลยนะครับผม เชื่อมสุดขอบเลยครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ เหล็กไม่ทะลุนะครับรอยเชื่อมออกมาสวยเลย ตัวนี้เป็นตู้ไซส์ขนาด5กิโลนะครับเหมาะสำหรับใช้งานหนักต้องการไฟแรงๆนะครับและยังสามารถ control ไฟเบาได้นะครับ นี่นะครับปรับแค่20ก็สามารถเชื่อมได้เลยนะครับตู้ตัวนี้หรือจะเชื่อมเหล็กกล่องแบบเดินแนวก็ได้นะครับผม ตะแกรงยึดกับเหล็กกล่องก็ได้นะครับผม หรือจะเป็นสังกะสียึดกับเหล็กกล่องก็ได้นะครับลูกค้าชอบถามมาว่าบางกับ1มิลเชื่อมได้ไหมครับตัวนี้เชื่อมได้นะครับไฟเขา control ไฟเบาได้นะครับผม นี่นะครับ762มิลลิเมตรนะครับสังกะสีบางกับ1มิลลองยกดูครับ เคาะดูฮะ เชื่อมได้นะครับไม่หลุดเลยทดสอบเชื่อมลากนะครับ กับเสาปูพื้น2มิลนะครับผมเหล็กกล่องแผ่นเพจปูพื้นหนา8มิลนะครับ กระแสไฟของเขาออกมาแรงไม่มีสะดุดเลยนะครับเชื่อมลาก อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมแบบทำขาตั้งนะครับ สุดขอบเหล็กไปเลยครับ เก็บสายกันฮะ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ เชื่อมลากจะใช้เวลาขูดรอยนิดนึงนะครับผม พอครับผม ขัดรอยเชื่อมเสร็จก็ออกมาสวยเลยนะครับรอยออกมาสวยเลยทดสอบเชื่อมสแตนเลสนะครับเป็นการเชื่อมแบบเดินแนวเล็งกดเล็งกด รอยเชื่อมออกมาเป็นดวงๆเหมือนตู้ติ๊กเลยนะครับ control ไฟได้ดีเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ ลองเคาะดูนะครับว่าติดไหม ติดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเจียแต่งรอยเชื่อมนะครับแล้วก็ใช้ไขปลาวาฬขัดรอยเชื่อมก็จะออกมาเงาสวยเลยครับ มาต่อกันที่เชื่อมเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ เป็นการเชื่อมแบบลากเดินแนวเลยนะครับลากยาวเลย อันนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องต่อนะครับ ตอนต้นลืมบอกนะครับ สาย MIG ในชุดที่แถมให้จะยาวถึง4เมตรเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ อันนี้กัลวาไนซ์นะครับ ตามด้วยเหล็กกล่อง รอยเชื่อมออกมาสวยนะครับไม่มีเม็ดขี้สแลกเลย ตู้ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมระบบธูปได้นะครับแค่ไปเปลี่ยนระบบหน้าตู้เชื่อมเท่านั้นเอง ด้านหน้าตู้จะมีปุ่มกดนะครับค้างอยู่ 0.8 ก็คือ MIG 0.8 อันนี้ MIG 1.0 อันนี้เป็นลิปสติก อันนี้ภาษาอังกฤษ MMA ก็คือเชื่อมธูปนะครับเดี๋ยวไปดูการเชื่อมธูปกัน ทดสอบหน้างานจริงนะครับกับตู้ STR เชื่อมเสาเข็ม I30 เหล็กหนา4หุ่นนะครับผม ไฟแรงมากเลยนะครับไม่มีสะดุด ถ่ายกันไปดูใกล้ๆเลยนะครับ โอเคแล้วนะครับตัวนี้กับหน้างานจริงเลยครับ หลังจากเชื่อมเสร็จนะครับก็ทำการตอกเสาเข็มเลยนะครับกับตู้ STR ตัวนี้โอเคเลยนะครับ หลังจากที่ดูรีวิวการเชื่อมกันมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่รายละเอียดสินค้ากัน แล้วช่วงแนะนำสินค้านะครับทางร้านเราจะค่อยๆอธิบายไปแบบช้าๆนะครับจะไม่อธิบายเร็วเพราะว่าเดี๋ยวคุณลูกค้าจะตามไม่ทันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างมีของแถมยังไงบ้างการใช้งานยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากตัวตู้เชื่อมก่อนนะฮะของยี่ห้อ STR ตัวนี้เป็นขนาดไซส์5กิโลนะครับ จะให้กำลังไฟแรงกว่า1กิโลเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการหาตู้ใหญ่ไฟแรงนะครับลองแนะนำตัวนี้เลย ลูกเล่นของเขาในการปรับระบบก็จะเป็น 0.8 นะครับค้างไว้อยู่ 1.0 Lift TIG ตู้ตัวนี้สามารถเชื่อม TIG ได้นะครับแต่จะเป็นระบบ TIG สกิด การเชื่อม TIG สกิดค่อนข้างยากและวุ่นวายนะครับต้องไปซื้อสายเฉพาะและต้องต่อแก๊สอีกนะครับผม ไม่แนะนำนะครับตู้ตัวนี้ใช้แค่2ระบบก็พอนะครับแล้วเชื่อม MIG ก็ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับพร้อมลุยได้เลย กลับมาอีกทีก็เป็นเชื่อมธูปนะครับไฟขึ้น MMA วิธีการใช้งานนะครับคุณลูกค้าปรับระบบตามที่ต้องการแล้วจะใช้กระแสไฟเท่าไหร่นะฮะหมุน2ปุ่มไปทิศทางเดียวกันอย่างเช่นผมหมุนมา1นาฬิกานะครับ395อีกปุ่มหนึ่งก็ประมาณ1นาฬิกาแค่นี้นะครับก็พร้อมเชื่อมได้เลย ด้านล่างก็จะเป็นขั้วลบกับขั้วบวก แต่เวลาเชื่อม MIG สายดินต้องเข้าขั้วบวกนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ต่อสาย MIG นะครับผมสาย MIG เราเป็นรุ่นถอดออกได้นะฮะ service ได้ มาดูด้านข้างตัวตู้เชื่อมกัน ตัวนี้เป็นขนาด5กิโล จะใส่ลวด5โลก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อ1โลใส่ก็ได้ใส่ได้2ขนาดแล้วแต่ความสะดวกของคุณลูกค้า มอเตอร์ปั่นลวดนะครับของเราจะเป็นขนาดไซส์ใหญ่นะครับ13เซน จะไม่ใช่ตัวเล็กๆที่เขาลดต้นทุนกันนะครับ อันนี้แค่ 7-8 เซนเอง ข้อดีของตัวใหญ่ก็คือ 1 ซื้อมาติดตั้งก็แพงกว่านะฮะในราคาต้นทุน 2 เวลาใช้งานจะลื่นนะครับเดินได้สะดวกเลย เปิดออกมานะครับใส่ลวดตามร่อง มาปุ๊บมันจะเป็นร่อง 0.8 กับ 1.0 ใช้ลวดเบอร์อะไรก็ตามร่องนะครับแล้วก็บิดเข้าไปแล้วก็หมุนล็อกนะฮะ หลังจากนั้นวิธีการใช้ MIG ก็ง่ายนะครับ เราปรับระบบเป็น MIG ก่อนใครๆก็เชื่อมได้นะครับตู้ตัวนี้ออกแบบมาให้เชื่อมง่าย กดปืนค้างไปเรื่อยๆเดินเดินลวดมาเรื่อยๆพอลวดโผล่ที่ปลายสายนะฮะ อยากจะเชื่อมตรงไหนนะครับยกรอยนิดนึงเล็งกด แค่นี้เองครับเชื่อมได้เลยง่ายมากเลยนะครับ ของแถมในชุดนะครับมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีสาย MIG ขนาด4เมตรแถมให้เส้นหนึ่ง สายเชื่อมธูปสายดินนะครับ หน้ากากแปรงเคาะด้ามต่อหน้ากากมีให้พร้อมเลย แล้วก็จะมีลวดฟลักคอแถมให้ม้วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีลวดฟลักคอของ STR ตัว 2 in 1 ขนาด1โลแถมอีกม้วนหนึ่งก็คือมันมีให้2ม้วนในชุดเลย แล้วก็จะมีหัวทิปแถมให้นะครับอีก10หัวตัวนี้แถมให้นะครับผมก็คือเวลาใช้งานนะฮะหัวตรงนี้จะเกิดความร้อนสะสมนะครับใช้ไปเรื่อยๆนานๆหัวมันจะพังเรามี10อันให้เปลี่ยนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มส่วนราคาสินค้าอยู่ที่ 3,990 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเก็บเงินหน้าบ้านนะครับไม่ต้องโอนเงินมาก่อน สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ